ครับผม
เมื่อวานนี้ครับกรมการปกครองเอากำลังเข้าไปจับกลุ่ม
อ่า
บ่อนแห่งหนึ่งแถวแถวห้างดังย่านปิ่นเกล้าพบว่าเปิดเป็นร้านสนุกเกอร์บังหน้าแต่ข้างในมีการเล่นพนันออนไลน์
อ่า ตอนแถลงข่าวนะครับอธิบดีกรมการปกครองเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้นะมีการหาข้อมูลโดยการส่งสายลับครับพบว่าด้านหน้าของห้องบ่อนการพนันเนี่ยเปิดให้เล่นสนุกเกอร์ไว้บังหน้าประมาณเกือบ10โต๊ะเลยนะแต่อย่างไรก็ดี
ฮะ
ถ้าเกิดมีคนแปลกหน้าเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยพนักงานของที่นี่เนี่ยจะจับตามองตลอดเวลา
อืม
จนกว่าจะมั่นใจว่าไอ้คนแปลกหน้าที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่แน่ๆแต่เมื่อเข้าไปทดลองเล่นการพนันออนไลน์ภายในห้องที่อยู่ด้านใน
อ่า
ก็จะพบกับคอมพิวเตอร์ครับสำหรับการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยตั้งอยู่เรียงรายหันหน้าเข้าหากำแพงกว่า
อ่า
20 เครื่องเลยทีเดียว
โอ้โห
นะครับผมโดยคนเล่นเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินให้พนักงานเพื่อให้พนักงานเนี่ยไปเติมเงินในระบบก็จะสามารถนั่งเล่นพนันออนไลน์ได้อย่างง่ายดายื
อ ม
พบว่านะครับในที่นี้นี่มีนักพนันที่เป็นนักพนันสูงอายุเป็นจำนวนมากอันที่พีคที่สุดนะครับคืออย่างนี้พบว่าแท็บเล็ตนะครับที่เป็นเครื่องควบคุมการเล่นพนันออนไลน์ของคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยนะครับจะมีปุ่มให้กดครับ
อ่ะ
มันเป็นปุ่มที่เอาไว้กดเพื่อบอกว่าตำรวจมาที่นี่เนี่ยกดเลย
อืม
โอ้โหรอบคอบมากๆ
คือหมายว่าไงคือถ้าเกิดตำรวจมาเนี่ยให้กดปุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่ก็จะเป็นอาจผมเข้าใจว่ามันอาจจะกดแล้วอาจจะเป็นการแจ้งเตือนไปทุกๆเครื่อง
เป็นแบบนี้เปล่าเป็น Q switch หรือเปล่าเออ
กรณีว่าหากมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ยเมื่อกดที่ปุ่มดังกล่าวระบบที่ใช้ในการเล่นพนันออนไลน์ทั้งหมดก็จะปิดทันทีฮะ
นั่ นไง
Kill switch เหมือนที่คุณจรบอก
ใช่ใช่
เล่นกันอยู่ถ้ามีคนกดปุ่มนี้ปุ๊บมันปิดทันทีนะครับผม
เออ เออ โอ้โห
แน่นอนนะฮะประเด็นนี้ก็ยอมรับตรงๆว่า
เออ
โลกมันไปไกลแล้วฮะ โลกมันไปไกลแล้วฮะ
ทำไมแบบไม่เลี่ยงคำหน่อยอ่ะนิดนึงอ่ะ
เช่น
พ่อมากดที่นี่
อ๋อ โอเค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 เข้าใจ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออหรือแบบหมาตาลง
หมาตาหลง โอ้โหมันไปเป็นหนังฮ่องกงอะไรอีกแล้วอ่ะ
หมาตาลง